10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
สวัสดีค่ะ พบกับรายการภาษาไทยพาสนุก วันนี้พบกับครูนิ่มค่ะ
ครูโบค่ะ
ครูตาค่ะ ครูแอมค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องอะไร ไปรับชมกันเลยค่ะ
นิสากรสศิลป์ในถิ่นสวง เดือนเด่นดวงรัตติกรยังอ่อนแสง นิสากรบุหลันนั้นจะแรง โสมแขแข่งเมฆาส่องมาไกล รัชนีกรส่องแสงแฝงมนต์ชื่น ยามค่ำคืนศศิธรย้อนมาใกล้ ศศินั้นยังผ่องส่องแววไว้ ชื่อพระจันทร์เขียนได้ไวยพจน์กัน
โอ้โห จากบทประพันธ์ข้างต้นที่ได้ยินมานี้ มีแต่คำที่มีความหมายว่าพระจันทร์ทั้งนั้นเลยค่ะ
จริงด้วยค่ะคำเหล่านี้เขาเรียกว่า
คำไวยพจน์ เรามาเรียนรู้เรื่องคำไวยพจน์กันเลยนะคะ
คำไวยพจน์หมายถึงคำที่เขียนต่างกัน ออกเสียงต่างกัน แต่มีความหมายเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคำไวยพจน์กันเลยนะคะ
คำไวยพจน์ที่มีความหมายว่าภูเขานะคะ เช่น คีรี ภูผา สิงขร บรรพต พนม เป็นต้นค่ะ
และคำไวยพจน์ที่มีความหมายว่าแผ่นดิน เช่น ธรดล พสุธา ปัตภี ธรณี ด้าว และภูมิเป็นต้นค่ะ
คำไวยพจน์ที่มีความหมายว่าผู้หญิง อย่างเช่นคำว่า นงเยาว์ การดา กัญญา วนิดา ดารุณี เป็นต้นค่ะ
ตัวอย่างคำไวยพจน์ที่มีความหมายว่ามานะคะ เช่น ภาชี สินทบ อาชาไนย มโนมัย และอัศวะ เป็นต้นค่ะ
ตัวอย่างคำไวยพจน์ที่มีความหมายว่าคำพูดนะคะ เช่น วาจา วจี วจนะ พจนา ภาค เป็นต้นค่ะ
นำคำไวยพจน์ไปใช้นะคะ เราจะไม่นิยมใช้คำไวยพจน์ในการสนทนา แต่เราจะใช้คำไวยพจน์ในการประพันธ์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ
บทอาขยาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 พฤกษภกาสร การอ่านทำนองเสนาะ พฤกษภกาสร อีกกุญชร อันปลดปลง ทอทนเสน่ห์คง สำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวาย มาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา
นอกจากนี้นะคะ เรายังใช้คำไวยพจน์ในการแต่งเพลงอีกด้วยค่ะ
ได้ยินเสียงแว่วดังแผ่วมาแต่ไกลไกล ชุ่มชื่นฤทัย หวานใดจะปาน ฟังเสียงบรรเลง ขับเพลงประสาน จากทิพย์วิมาน ประทานกล่อมใจ ไกลยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้อง ฟ้าเรื่องรำไร ลมโบกโบยมา หนาวใจ รอช้าเพียงไร ตะวันจะมา เพลิดเพลินหรือไทย ฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมาลิวัน อวยกลิ่นระคนมนทา โอในยามนี้ เพลินหนักหนา แสงทองนวลผ่องนภา แสนเพลินอุราสำราญ หมู่มวลวิหกบินพกมาแต่รังนอน เขาเชยชิดชน ลิ้มชมบัวบาน ยินเสียงบรรเลง ดังเพลงขับขาน สอดคล้องกังวาน สาบซ่านจับใจ
นักเรียนเห็นไหมล่ะคะว่าคำไวยพจน์จะช่วยให้เรามีคำใช้มากขึ้นค่ะ
และคำไวยพจน์นะคะ มักจะพบมากในวรรณคดีไทยค่ะ
คำไวยพจน์ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะสำหรับวันนี้ครูนิ่ม
ครูโบ
ครูตา
ครูแอมขอลาไปก่อนนะคะ บาย
บ๊ายบาย